สามารถพิสูจน์ตัวตนเด็กได้แล้วนะครับประมาณ ห้าหก คนนะครับแล้วก็ดำเนินคดีกับครูล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กในแต่ละคนเนี่ยบางคนก็ ยี่สิบ ครั้ง บางคนก็ เจ็ด ครั้ง เพราะฉะนั้นความผิดเหล่านี้เป็นความผิดที่ต่างกรรมต่างวาระทั้งสิ้นนะและรับโทษสูงทั้งนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยแม่เล้านะครับนะผู้หญิงเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ กับ สิบแปด นะครับเอาเด็กผู้หญิงอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ไปเล่ขายบริการ แล้วสิ่งที่น่ารันทดมากสุดคือขายบริการครั้งละร้อย บางครั้งก็ไม่ให้ตังค์เด็กเลยนะจนกระทั่ง เด็กดังกล่าวเนี่ยหลบหนีออกมานะครับจากการควบคุมของแม่เล้าแล้วก็มาแจ้งตำรวจนะครับเราจึงขยายผลแล้วก็จับตัวในส่วนของทั้งแม่เล้า วันนี้ ผมก็สั่งให้ขยายผลไปจนถึงในส่วนของผู้ใช้บริการนะครับก็คือในกลุ่มผู้ชายก็จับกุมทั้งหมดสี่รายด้วยกันนะครับอายุของเด็ก ก็ลดต่ำลงอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็ก ทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะครับ โดยอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจนะส่วนใหญ่จะเป็นครูนะครับ ญาติเพื่อนบ้านนะครับหรือไม่ก็พระ ที่มีการจับกุมในเมื่อวานนี้แล้วนะครับในส่วนการสอบสวนนะครับสำนวนการสอบสวนเรามีความรุดหน้าไปเยอะนะครับก็คาดว่าจะดำเนินการ สั่งคดีแล้วมีความเห็นในการสั่งฟ้องคดีครูครูเอกนะครับซึ่งเป็นครูอัตราจ้างเนี่ยที่ โรงเรียนเขาเลิกการจ้างไปแล้วนะครับได้ในเร็วๆนี้นะครับมาตรการ ในการป้องกันนะครับวันนี้เราทำเนี่ยเป็นเรื่องการ ทำปลายทางเท่านั้นนะครับแต่ส่วนเรื่องมาตรการป้องกันนะครับเป็นมาตรการเชิงเชิงรุกนำการมาตรการการปราบปรามก็คือ การที่จะ พูดคุยกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับนะกับหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องเด็กทั้งหมดนะผมยกตัวอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านในชุมชนนะครับกระทรวงศึกษาธิการครูอาจารย์ต่างๆนะเพื่อเราจะมีการวางมาตรการร่วมกันนะครับที่จะเข้าถึงเด็กและสร้างความ รอบรู้ให้เด็ก